เฮ็ดจังลูกว้ายไปไปกินข้าว
อืม
ทอดไข่บ่
โดย
โดย
ตำบักทอดไข่ตำบักแตงบ่
โดย เออ
ผักก้อยเนี่ย สบายดีท่านผู้ชมบ่อยู่ไกลอยู่ไกลเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวมื้อนี้ก็มาพอกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล เมื่อสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มากินข้าวเช้าพี่น้อง
ไอ้น้องกลัวกลัว
โดยอยู่สิ
ตำมักแตงทอดไข่ฮ่า
เอาไม่เอากิน
โดยอยู่สิ
ย่าก็ที่ขอต้องลูก
บ่โดด บ่อยู่ไกลก็
ตำมักแตงก็ทอดไข่นั่นหนูเนาะ
โดย พี่น้องมากินนำกัน
โอ้ ย
โอ้ยหม้อนี่ก็ได้
อืม
แม่เจ้ากำลังสิตำแล้วหันหากินกับ
เนี่ยเอาไปเบิ่งบ่เห็นบ่ปะนะ
จ้ะ
โอ้ย เห็นหัวเห็นหมดโตบ่ ตำมักแตงได้หนูอ่ะ
เออ
ใช่แล้วบ่ปลาแดกบ่ล่ะ
ใส่เลย เห็นหมด
เออ
ใส่กับหัวปลาโดดนำ
ใช่บ่ ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง นะ ชิมเบิ่งแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
อืม
ฮะ ผัดค่ะ
แถมเพชรแท้
สบายดีท่านผู้ชมเบิ่งซะโน
สบายดีท่านผู้ชม
น้องซื้อถาต้นโหนดเลยมึงนะ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสอง
เจ้าคอย
กด
สาวติ๊ก
นะ
ติดตามสาวติ๊กบ้านนา
บ้านนั้น
ชาแนล
จ้า
โดดอยู่ซื่อๆถือไฟ นั่นเหรอ มวน
กินสังหลามมานี่
กินทอดไข่กับตำแป้ง
กับสังฮะลูก จะตั้มบักแตงอู
มาจะเอามาแม่จะว่ามามา
้ตาแสบนะลูกนะ จำบ่เอามา
เอามาในน้ำ
แต่ก็บ่กิน เดี๋ยวกินก่อนอู้กินก่อน
ตำบักแตงให้บ่ตโนกินข้าวอ้าวลูกอ้าวกินเอา
ไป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 
เอามากินข้าวเอา
อ่ะ
กินบ้างข้าวข้าวเต้ลูก
ดูอ้าวนี่เขา
ข้าวเหนียวพี่น้องทอดไข่
ข้าวเหนียวทอดไข่
ตำมักแตงแล้วก็ทอดตำมักแตงทอดไข่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องมากินข้าวนำเด็กๆเด้อพี่น้องนำลูกนำหลาน เนื้อหมดเลยลูก
ก็ฮะ
ใช่ป่ะ
อืม อืม
อ่า
ดูกินแท้
กินข้าวกับสังค่ะ
ไอ้ครับใคร
กินข้าวกับสังกันเนาะ
คือของใคร
ก็ก็ใคร
กับพระเอก
ครับแก้มแก้ม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมใช่ใช่
แซ่บบ่ตำหมักแตงค่ะ
อืม
อืม อยู่กับป่าพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
เออ
มานอกมานาวบรรยากาศแห้งแล้งในสภาพแห้งแล้งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เงียบเหงาพี่น้อง บูจะไปหาทางใดพี่น้อง แห้งแล้งแห้งแล้งนี่บ้านสติกับพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนพี่น้อง พี่น้องทั้งพังไทยพังลาวมื้อนี้ก็มาพอกับสองสติ๊กบ้านนา ชาแนล คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวพี่น้องกินข้าวเช้าตำมักแตง ตำมักแตงทอดไข่พี่น้องเห็นนะรถไปบ้านสติ๊กก็โอ้ยแห้งแล้งอะไรบ่รู้จะไปไสเขาก็ขี่รถดูดูพี่น้องเนาะ
เท่
เสร็จแล้ว แซ่บบ่ล่ะกินกะเพราเต้บ่ดอกหั่นน่ะ
ทำ
ของเขาเลย
ถ้าเขานั่นเต้ลูกถ้าเขานั่นเด้ แล้วมันมาสิอีหมออู้ตายแล้วมั้ง
ตายแล้ว
มาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
มามา ถูก
กินดีๆให้อายกินดีๆกับข้าวค่ะ กินข้าวเช้าเด็กหน่อยพี่น้อง จับดีๆกินกระลูกกับข้าวกับข้าวหรอ ผมไม่ทำไม่ทำเนาะ นี่แหละ
จับดี
เขาเขา เอาว่างลงจะจำนั่นน่ะติลูก มูกับมาแล้ว มูกับสิมาอาละวาดพี่น้อง
ๆต้องเขาเลย
เขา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 
หลบนะเขา
แล้วแล้วเขา
ถ้าเขา
เอาเขาแนะนำลูก
จะ
อืม
เอาเขาไป
อืม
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 จะ
อืม
อืมเอาเขาเอาเขา
บอกไว้ นี่น้ำนี้
นี่ก็มาโดดพ่อมันกระโดดอืม
อืม
พอเด้อ
อืมอื
อืม
ม
อืม มึงมาอะไรแบบละ
เดี๋ยวจับมา
นะมัน
บ้านปากปากปาก
มาหาที่นั่งก็พอเจ้า
อืม กันก็กันเลย อืม
อืม ไม่ยังกินเหรอ
นะอืม
มึงยายได้ทั้งกินเหรอ
ข้าว
หอมมาค่ะ
อืม อืม
เรียนมันอาหารพ่อใหญ่มาถือมันกินมาจ้ะ
อืมนะ
โอเค
เขาเขาได้เขาเขาได้ อืมเขาบอก
เรื่องของเขาดีจะหน่อยไอ้
เขาอาย เขาเขาอืม อืม ด้วย ด้วย
มันจะพูดว่าคอนเปิดเริ่มบดู แต่เนี่ย
ไม่ได้กิน
อืม
ดูเช็คกัน
เอาออกสิมันถือยาง
มันจะว่าคือดีจับถุงมือเอา
อืม อืม
อื
อืม
ม
ไม่ได้นะเขากินอะไรแน่
ได้แล้ว
ออกไปออกไปเดี๋ยวออก
อืม
แล้วก็เรียนอะไรไป ไปเรียนได้
เออ
จะนอนใช้เพื่อนจ้ะเนาะ
อย่าไรโม่นะไรโม่นะ
ไม่ได้แล้ว
นี่เด้อพี่น้องงูงูค่ะ
อืมอืมของ โม่โม่
เดิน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 
เอาอะไรคือพี่น้อง
โม่โม่โม่
หยิบเขากินชาติบ้านหน้าเอาไปกินลิ้นแล้ว
รู้สึกว่าหน้ารู้สึกกินเลยเหรอ
เออ เอ๊ะ
แม่ดีเท่งกันที่ไทย
และ
ค่ะเราได้หนุ่มเนาะ ไม่ได้ถ้ากินถามมันกินทั้งเลย
อืมอืมพี่ยังค่ะยังอะไรล่ะยังข้าง
หมูกับมาพี่น้องเอ้ย
คนมาหมู่ก็มา
น้องมาก็มันกิน
บ่จักมาบ่จักหมู่มาคนมาก็ ถ้าคนบ่มาก็หมู่บ่มา
เสือกไปกินครับเสือกลมคือมันนั่นแหละละอืม
แม่ มากินชัวก็มึง
อืม
มาเนี่ยค่ะ
ป้าเป็นอะไรมากิน
ข้างว่างได้แหละ
บ่จะสิทัน
คืออะไร
พยานาบอานามันตาดุน มาไว้
มีสุเขา อืมอืม มานั่นนั่น
กินเขาจะข้างเองหัน
ของจะของเองมากินของมัว
อืม กินขาวขาวนะไม่ใช่เขาอืมอืมอืมไป
อืมอืม อืม
โว้ย
อืม
มาอะไรมึงน่ะ
โอ้ย
มีอะไรจำหูจับผักให้ผมเดียวอันหนึ่งนะ
อืม
นี่ดังอยากบอกดีๆลูกงานดีๆนะ
อืม
ไปมู
ไล่ออกลูกไล่ออกตีตีมัน
จำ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 
ไม่จะบาบดีในประเทศ
จำ
ได้มากแล้วแหละได้มากนะ
ดู
ได้เลย เฮ้ ได้เลยเนาะ ได้เนาะ ได้เลย เฮ้ย
ถ้าก็อยากเอาเสาพี่น้องเอ้ย หมูก็อยากเอาหมู
มานะใครนะ
อ่ะพี่นะคะ ไม่ไอ้โน่นพี่ลูก
บัง
เอามากินน้ำมัน
ไม่ไอ้โน่นแน่ใครฮะ
กินเนอะเอามากิน
ให้แม่แน่ค่ะ
เออ
มาคุณนะ
เอาไปละ อืม
มาแม่นิดนึง มาลงนะ
เออแม่ บัดนี้กูบอกให้กิน
อืม
บอกให้มาให้ไปบังนั่งนั่ง
ไปไปบังนั่งนั่นมาหนูเนาะ
อืม ก็ว่างก็ว่าอีกแล้วมันบอกให้ไปบังนั่ง
แบบที่แข็งแรงแบบที่พี่น้องแบบแข็งแรง
ขาคายเห็น
ที่ขาดคือเห็นแบบพี่น้อง
เอ้ยคนนี้จ้ะ เอามากินน้ำ
อืมมาค่ะ
เลยคนนี้เนี่ย
กินอะไรคะน้ำหมูสักคำนะ
เละ
เฮ้ย
บ่จักมาบ่จักงูมาบังกล่อง
อาจะขาน้ำหมูอาจะขาน้ำ จะขาวน้ำ จะขาวจะขาวจะขาวกินขาวแล้วไล่ใส่หนูให้มันใหญ่ค่ะ นี่เขาว่าฉันหนาแม่ นี่เขาว่า
ว่าไง
เขาจะที่มือ
ดูไว้มา
กินหรอกิน
มันรู้มา
อืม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  อืมเต็มแล้วหล่ะเต็มแล้วลูก นั่นได้เลย
เออพี่น้องเขานี่เขาเนี้ยทองคำเนี่ย
เขาเนี่ยทองคำเลยเขาเนี่ยทองคำ ฮะ เขาเนี่ยทำไม่ได้ดอก
แต่มันช่างเขาเนี่ยคำ เขาเรียกอะไร นั่งเขาเลยเขาอีก
ใช่แล้วเหรอ
อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าว่ากินสติ๊กผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มิ่นมาทางไกลคอมเมนต์ของสติ๊กว่าเออสติ๊กจะได้ปรับปรุงปรับใจว่าเออผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องสติ๊กจะได้รู้ตัวขอบคุณจริงๆพี่น้องที่เขามาติดตามทั้งสองสติ๊กบ้านนา
เดี๋ยวชอบไปใส่
ขอบคุณเอเลียหล่อด้วยพี่น้องขอบคุณจากอกจากใจจริงๆนะถึงว่าจะมีติดตามน้อยๆสติ๊กก็ดีใจนะพี่น้องที่มีคนติดตามเขามาดูคลิปของสติ๊กตลอดนะพี่น้องขอบคุณจริงๆพี่น้องจ้าขอบคุณจากอกจากใจด้วยพี่น้อง วันนี้คลิปก็วันนี้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องสบายดี
อะไรมาเลย
แซ่บแห้งพี่น้อง
ส่งไปให้แม่บ้างนะ
อุ้ยหลานก็กินข้าว กินทอดไข่